บ้านหลังนี้ทำไมคนแห่ถามไม่หยุดเลย บ้านหลังใหญ่ใจกลางลาดพร้าวเดินถึง JAS ได้จริงค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ดินถึง เจ็ดสิบสี่ ตารางวานะคะ สามารถจอดรถได้มากถึง สี่ คันเลยค่ะ บ้านมีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร พร้อมห้องนอนด้านล่างและห้องน้ำในตัวถึง สอง ห้อง มีห้องโถงใหญ่ใจกลางบ้าน และห้องครัวที่ต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญมี built-in เคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านยังอยู่ในสภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ ในส่วนของชั้นสอง จะมี สาม ห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นห้องนอน master มีห้องน้ำในตัว และที่สำคัญมีจากุซซี่สำหรับผ่อนคลายด้วยค่ะ ต่อไปเป็นห้องนอนที่สองนะคะ และห้องนอนที่สาม สองห้องนี้ใช้ห้องน้ำร่วมกัน และมีระเบียงใหญ่ๆกว้างๆสำหรับผ่อนคลายด้วยค่ะ บ้านจะมีบริเวณบ้านค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ พร้อมทั้ง terrace หน้าบ้านสำหรับนั่งพักผ่อนด้วยค่ะ สนใจนัดชมได้กับคุณ Bigwealth ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ หก สอง แปด เจ็ด โทรมาเลยนะคะ